ไม่ต้องห้อยคอก็คุ้มครอง เพียงมีสิ่งเดียวนี้ เท่ากับมีพระสมเด็จค่ะ ท่านผู้ฟังคะ ความเชื่อเรื่องวัตถุมงคล หรือเครื่องรางของขลัง เป็นสิ่งที่อยู่คู่กับคนไทยมาอย่างยาวนาน หลายร้อยปี เป็นที่พึ่งพาทางใจของมนุษย์ในทุกยุคทุกสมัย แต่เมื่อวันเวลาผ่านไป ทุกสิ่งย่อมถูกเปลี่ยนแปลงให้ทันโลกทันสมัยยิ่งขึ้น เช่นเดียวกับคนที่มีความเชื่อ ก็พร้อมที่จะสรรหาวัตถุมงคลต่างๆเพื่อมาบูชา ให้จิตใจได้มีที่ยึดเหนี่ยว แต่ก็อาจโดนผู้คนบางส่วนมองว่าเป็นเรื่องที่ไร้สาระ งมงาย ก็ให้ถือว่าเป็นการเคารพในความชอบของแต่ละบุคคล ส่วนบุคคลที่มีสิ่งนี้ไม่ต้องมีวัตถุมงคลห้อยคอ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั่วสากลก็ปกปักรักษา ส่วนจะต้องมีอะไรนั้น คลิปนี้บัวบูชาขอน้อมนำมาฝากท่านผู้ฟังกันค่ะ ก่อนอื่นขอน้อมกราบองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า คุณบิดรมารดา ครูบาอาจารย์ ธรรมะสวัสดีค่ะท่านผู้ฟัง กัลยาณมิตรทุกท่าน บัวบูชาชาแนลขอขอบพระคุณทุกท่านที่กดติดตาม กดไลค์ กดคอมเมนต์ และกดเข้ามาฟังคลิปนี้ค่ะ ท่านผู้ฟังคะ บันทึกจากเพจมูลนิธิเมืองธรรมพรหมรังสี สมเด็จพระพุทธาจารย์โตกล่าวเอาไว้ว่า วัตถุมงคลจำเอาไว้เมื่อเราไปบูชาก็ดี นำไปแล้วได้มีบุญวาสนาครอบครองก็ดี จะมาทำปฏิกิริยากับวัน เดือน ปี กับธาตุขันธ์ ให้เรามีการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดี ถ้าเรามีแล้วมันไม่ได้ทำให้เราเปลี่ยนแปลงไปในทางไหนเลย นั่นเรียกว่าวัตถุอัปมงคล เข้าใจไหมจ๊ะ ถือว่ามันไม่ต้องวาสนากัน ของจะดีจะศักดิ์สิทธิ์ มันอยู่ที่เรามีความเชื่อและศรัทธาในสิ่งนั้นหรือไม่ ถ้าเราไม่เชื่อไม่ศรัทธาในสิ่งนั้น สิ่งนั้นมันก็ไม่มีความศักดิ์สิทธิ์อะไร นั่นความศักดิ์สิทธิ์มันเกิดจากตัวของเราเสียก่อน แล้วเมื่อเกิดความศักดิ์สิทธิ์จากตัวเรา บวกกับสิ่งที่เราได้ครอบครองนี้แล มันถึงจะทำปฏิกิริยากันได้เข้าใจไหมจ๊ะ เรียกว่ามันจะหนุนกัน เกื้อกูลกัน รวมกันเป็นหนึ่งนั้นแล จะมีอำนาจมหาศาล ถ้าโยมหวังพึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ วัตถุมงคลอย่างเดียว แต่โยมไม่มีสิ่งมาร่วมด้วยแล้ว มันก็เกิดพุทธคุณปาฏิหาริย์อะไรไม่ได้เลย เข้าใจไหมจ๊ะ มันต้องเกิดจากโยมส่วนหนึ่ง ของที่โยมมีส่วนหนึ่ง ถ้าไม่งั้นแล้วมันก็เป็นของตาย มันไม่ใช่ของเป็น แม้โยมไม่มีวัตถุมงคลอะไร แต่โยมมีองค์ภาวนา ก็เท่ากับโยมแขวนพระสมเด็จเข้าใจไหมจ๊ะ ดังนั้นฉันจึงบอกว่า ไม่ว่าจะเป็นวัตถุมงคลอะไรก็ดี ที่ถูกต้องด้วยอธิษฐานมาแล้วด้วยครูบาอาจารย์นี้ ย่อมมีอำนาจศักดิ์สิทธิ์ในพุทธคุณ ธรรมคุณ สังฆคุณ แต่ถ้าเราคิดว่าเราศักดิ์สิทธิ์แล้วด้วยอำนาจแห่งศีล คุณงามความดีในพระรัตนตรัยที่เข้าถึงแล้วก็นั่นแล ก็หาต้องว่าต้องมามีวัตถุมงคลอะไรอีกไม่ แต่ถ้าจิตใจเรายังไม่มั่น ยังไม่ถึงในพระรัตนตรัย การที่เราห้อยพระหรือวัตถุมงคลนี้ จึงเป็นสิ่งที่ควรกระทำเข้าใจไหมจ๊ะ เพราะเราไม่สามารถรักษาจิตได้ตลอดเวลา นั้นวัตถุมงคลทั้งหลาย จึงเป็นสิ่งที่เตือนใจว่าเรานั้นต้องทำความดี อย่าประมาทอย่างนี้เข้าใจไหมจ๊ะ ขอขอบพระคุณ มูลนิธิเมืองธรรมพรหมรังสี สมเด็จพระพุทธาจารย์โตค่ะ ท่านผู้ฟังคะ สำหรับคนที่เชื่อและศรัทธานั้น คงเข้าใจเป็นอย่างดีว่าทำไมเราต้องมีพระเครื่อง หรือวัตถุมงคล แต่สำหรับบางคนแล้ว พระเครื่อง วัตถุมงคลมีไว้ทำไม ทำไมชาวพุทธไทยจึงบ้าพระเครื่อง พระเกจิที่สร้างพระเครื่องเป็นการอวดอุตริไหม พระเครื่องเป็นมิจฉาทิฏฐิหรือเดรัจฉานวิชาไหม บูชาพระเครื่องหนทางแห่งการหลุดพ้นหรือไม่ อาจารย์พรหมสิทธิ์ทิพธาดาวงศ์ ได้ตอบคำถามเหล่านี้เอาไว้ว่า พระเครื่องมีไว้เพื่ออะไร พระเครื่องมีไว้เพื่อเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวสรณะทางจิตใจ ก็เหมือนกับเรามีพ่อแม่ เราก็อยากเห็นรูปพ่อแม่ เอารูปพ่อแม่มาห้อย ระลึกให้เราอุ่นใจ ทำไมพุทธไทยจึงบ้าพระเครื่อง ใช้คำว่าบ้าก็ไม่ถูกต้องนะ ต้องใช้คำว่าชอบ ติดตาม หรือต้องมี เพราะว่าทุกอย่างมีวัฒนธรรม มีจริต จริตเรายึดถือบรรพบุรุษ พระเครื่องนั้นเปรียบเสมือนพระพุทธเจ้า เสมือนเป็นบรรพบุรุษของเราเป็นสรณะ การอวดอ้างอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์ของพระเกจิที่สร้างพระเครื่องเป็นการอวดอุตริไหม อันนี้ถือว่าเป็นการอวดอุตริ ถ้าหากว่าจะถือตามพระวินัย ตามที่พระพุทธเจ้าบัญญัติไว้ แต่เดี๋ยวนี้บางครั้ง ตัวพระอาจารย์ไม่ได้พูดอย่างนั้น แต่ลูกศิษย์หาไปใส่โฆษณาเอาเองก็มี ต้องให้ความยุติธรรมแก่ท่านด้วย แต่ถ้าหากว่าท่านประกาศออกมาเองอย่างนี้ผิดเลยนะ เพราะพระพุทธเจ้าห้ามไว้ พระเครื่องเป็นมิจฉาทิฐิหรือเดรัจฉานวิชาไหม พระเครื่องไม่ใช่มิจฉาทิฏฐิหรือเดรัจฉานวิชา ขอให้เข้าใจใหม่ตามที่ได้อธิบายเบื้องต้นไว้แล้ว พระเครื่องก็เปรียบเสมือนบรรพบุรุษ ใครนับถือก็ถือเอาไว้เป็นที่ระลึก เป็นสรณะที่พึ่งได้ ถ้าหากมองว่าเป็นมิจฉาหรือเดรัจฉานวิชา อันนั้นมองอย่างอคติเกินไป คือเป็นไปได้ทั้งสองด้าน แต่ถ้าคุณเอาตรงนี้แล้วไปทำอย่างนั้น ก็ถือว่าเป็นมิจฉา ไปหลอกลวงชาวบ้านเขา ไปเอาเขาแพงเกินไป หรือเอาพระเครื่องไปหลอกเอาเงินทองของเขา อย่างนี้เป็นมิจฉา แต่ในตัวจริงเนื้อแท้ของพระเครื่องแล้วไม่ใช่ จุดมุ่งหมายแรกเลยที่มีพระเครื่องนี้คือ เป็นอนุสติระลึกถึงพระพุทธเจ้า เราจึงอยากมีรูปของพระพุทธเจ้า จึงมีการปั้นองค์พระพุทธรูปขึ้นมา ถ้าไม่เช่นนั้นก็ไม่มี แต่ถามว่าทำไมต้องมี เพราะว่าจิตใจมนุษย์ต้องมีสิ่งที่เป็นสรณะ บูชาพระเครื่องคือหนทางแห่งการหลุดพ้นหรือไม่ บูชาพระเครื่องแล้วไม่ใช่การหลุดพ้นอย่างเด็ดขาด ไม่มีศีลอยู่ที่ใจ คืออยู่ที่ความคิด ถ้าเราคิดไปในทางที่ไม่ดีก็ผิดศีล ถ้าคุณมีศีลคุณก็ไม่คิดไปในทางที่ไม่ดี ท่านผู้ฟังคะ การสวมพระเครื่องนั้น เป็นความเชื่อว่าเป็นมงคล คำว่ามงคลนั้น บัวบูชาได้รวบรวมเรื่องราวที่เกี่ยวกับมงคล ที่มีบันทึกไว้ในพระไตรปิฎก หรือหลักฐานของพระพุทธดำรัสเกี่ยวกับมงคลดังต่อไปนี้ค่ะ หนึ่ง พระไตรปิฎกเล่มที่เจ็ด พระวินัยปิฎกเล่มที่เจ็ด จุลภาค ภาคสอง เรื่องโพธิราชกุมาร วงเล็บ หนึ่งสองสี่ สมัยต่อมา สตรีผู้หนึ่งปราศจากครรภ์ นิมนต์ภิกษุทั้งหลายไปปูผ้าแล้ว ได้กล่าวว่า ท่านเจ้าข้า ขอพระคุณเจ้าจงเหยียบผ้า ภิกษุทั้งหลายรังเกียจไม่เหยียบ นางได้กล่าวอีกว่าท่านเจ้าข้า ขอพระคุณเจ้าจงเหยียบผ้าเพื่อประสงค์ให้เป็นมงคล ภิกษุทั้งหลายรังเกียจไม่เหยียบ จึงสตรีผู้นั้นเพ่งโทษติเตียนโพลธนาว่า เมื่อเขาขอเพื่อประสงค์ให้เป็นมงคล ไฉนพระคุณเจ้าทั้งหลายจึงไม่เหยียบผืนผ้าที่ปูให้ ภิกษุทั้งหลายได้ยินสตรีผู้นั้นเพ่งโทษติเตียนโพลธนาอยู่ จึงกราบทูลเรื่องนั้นแด่พระผู้มีพระภาค พระผู้มีพระภาคตรัสว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย คฤหัสถ์ต้องการมงคล เราอนุญาตให้ผู้ที่ถูกคฤหัสถ์ขอร้องให้เหยียบ เพื่อความเป็นมงคล เหยียบผืนผ้าได้ สอง แต่พระองค์ก็ตรัสว่า พวกที่ถือมงคลตื่นข่าว เชื่อมงคลไม่เชื่อกรรม เป็นพวกอุบาสกจันทานคือ เป็นพวกเลวทราม เศร้าหมอง และน่าเกลียด พระไตรปิฎกเล่มที่ยี่สิบสอง พระสุตตันตปิฎกเล่มที่สิบสี่ อังคุตตรนิกาย ปัจจกะฉักกะนิบาตห้า จันทานสูตร วงเล็บหนึ่งเจ็ดห้า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย อุบาสกผู้ประสงค์ด้วยธรรมห้าประการ ย่อมเป็นอุบาสกผู้เลวทราม เศร้าหมองและน่าเกลียด ธรรมห้าประการเป็นไฉนคือ อุบาสกเป็นผู้ไม่มีศรัทธาหนึ่ง เป็นผู้ทุศีลหนึ่ง เป็นผู้ถือมงคลตื่นข่าวเชื่อมงคลไม่เชื่อกรรมหนึ่ง แสวงหาเขตบุญภายนอกศาสนาหนึ่ง ทำการสนับสนุนในที่นอกศาสนาหนึ่ง ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย อุบาสกผู้ประกอบด้วยธรรมห้าประการนี้แล เป็นอุบาสกผู้เลวทรามเศร้าหมองและน่าเกลียด ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย อุบาสกผู้ประกอบด้วยธรรมห้าประการ ย่อมเป็นอุบาสกแก้ว อุบาสกปทุม อุบาสกบุญทริก ธรรมห้าประการเป็นไฉน คืออุบาสกย่อมเป็นผู้มีศรัทธาหนึ่ง เป็นผู้มีศีลหนึ่ง เป็นผู้ไม่ถือมงคลตื่นข่าวเชื่อกรรมไม่เชื่อมงคลหนึ่ง ไม่แสวงหาเขตบุญภายนอกศาสนาหนึ่ง ทำการสนับสนุนในศาสนาหนึ่ง ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย อุบาสกผู้ประกอบด้วยธรรมห้าประการนี้แล เป็นอุบาสกแก้ว อุบาสกปทุม อุบาสกบุญทริก สาม พระพุทธเจ้าตรัสสอนว่าประพฤติชอบ ประพฤติสุจริตด้วยกายวาจาใจเมื่อใดก็เป็นมงคลเมื่อนั้น พระไตรปิฎกเล่มที่ยี่สิบ พระสุตตันตปิฎกเล่มที่สิบสอง อังคุตตรนิกาย เอกทุกติกนิบาต สุปุพพันหสูตร วงเล็บห้าเก้าห้า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย สัตว์เหล่าใดประพฤติสุจริตด้วยกาย ประพฤติสุจริตด้วยวาจา ประพฤติสุจริตด้วยใจ ในเวลาเช้า เวลาเช้าก็เป็นเวลาเช้าที่ดีของสัตว์เหล่านั้น สัตว์เหล่าใดประพฤติสุจริตด้วยกาย ประพฤติสุจริตด้วยวาจา ประพฤติสุจริตด้วยใจในเวลาเที่ยง เวลาเที่ยงก็เป็นเวลาที่ดีของสัตว์เหล่านั้น สัตว์เหล่าใดประพฤติสุจริตด้วยกาย ประพฤติสุจริตด้วยวาจา ประพฤติสุจริตด้วยใจในเวลาเย็น เวลาเย็นก็เป็นเวลาที่ดีของสัตว์เหล่านั้น สัตว์ทั้งหลายประพฤติชอบในเวลาใด เวลานั้นเชื่อว่าเป็นฤกษ์ดี มงคลดี สว่างดี รุ่งดี ขณะดี ยามดี และบูชาดี ในพรหมจารีบุคคลทั้งหลาย กายกรรมเป็นส่วนเบื้องขวา วจีกรรมเป็นส่วนเบื้องขวา มโนกรรมเป็นส่วนเบื้องขวา ความปรารถนาของท่านเป็นส่วนเบื้องขวา สัตว์ทั้งหลายทำกรรมอันเป็นส่วนเบื้องขวาแล้ว ย่อมได้ผลประโยชน์อันเป็นส่วนเบื้องขวา ท่านเหล่านั้นได้ประโยชน์แล้ว จงได้รับความสุข จงงอกงามในพระพุทธศาสนา จงไม่มีโรคถึงความสุข พร้อมด้วยญาติทั้งมวล สี่ และสุดท้ายคือมงคลสูตร พระไตรปิฎกเล่มที่ ยี่สิบห้า พระสุตตันตปิฎกเล่มที่ สิบเจ็ด ขุททกนิกาย ขุททกปาฐธรรมบท อุทานะอิติวุตตกะ สุตตนิบาตมงคลสูตร ในขุททกปาฐะวงเล็บห้า ข้าพเจ้าได้สดับมาแล้วอย่างนี้ สมัยหนึ่งพระผู้มีพระภาค ประทับอยู่ณพระวิหารเชตวัน อารามของท่านอนาถบิณฑกะเศรษฐี ใกล้พระนครสาวัตถีครั้งนั้นแล ครั้นปฐมยามล่วงไป เทวดาตนหนึ่งมีรัศมีงามยิ่งนัก อย่างพระวิหารเชตวันทั้งสิ้นให้สว่างไสว เข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคถึงที่ประทับ ถวายบังคมแล้วยืนอยู่ณที่ควรส่วนข้างหนึ่ง ครั้นแล้วได้กราบทูลพระผู้มีพระภาคด้วยคาถาว่า เทวดาและมนุษย์เป็นอันมากผู้หวังความสวัสดี ได้พากันคิดมงคลทั้งหลาย ขอพระองค์จงตรัสอุดมมงคล พระผู้มีพระภาคตรัสพระคาถาตอบว่าการไม่คบคนพาลหนึ่ง การคบบัณฑิตหนึ่ง การบูชาบุคคลที่ควรบูชาหนึ่ง นี้เป็นอุดมมงคล การอยู่ในประเทศอันสมควรหนึ่ง ความเป็นผู้มีบุญอันกระทำแล้วในการก่อนหนึ่ง การตั้งตนไว้ชอบหนึ่ง นี้เป็นอุดมมงคล พาหุสัจจะหนึ่ง ศิลปะหนึ่ง วินัยศึกษาดีแล้วหนึ่ง วาจาสุภาษิตหนึ่ง นี้เป็นอุดมมงคล การบำรุงมารดาบิดาหนึ่ง การสงเคราะห์บุตรภรรยาหนึ่ง การงานอันไม่อากูลหนึ่ง นี้เป็นอุดมมงคล ทานหนึ่ง การประพฤติธรรมหนึ่ง การสงเคราะห์ญาติหนึ่ง กรรมอันไม่มีโทษหนึ่ง นี้เป็นอุดมมงคล การงดการเว้นจากบาปหนึ่ง การสำรวมจากการดื่มน้ำเมาหนึ่ง ความไม่ประมาทในธรรมทั้งหลายหนึ่ง นี้เป็นอุดมมงคล ความเคารพหนึ่ง ความประพฤติถ่อมตนหนึ่ง ความสันโดษหนึ่ง ความกตัญญูหนึ่ง การฟังธรรมโดยกาลหนึ่ง นี้เป็นอุดมมงคล ความอดทนหนึ่ง ความเป็นผู้ว่าง่ายหนึ่ง การได้เห็นมรณะทั้งหลายหนึ่ง การสนทนาธรรมโดยกาลหนึ่ง นี้เป็นอุดมมงคล ความเพียรหนึ่ง พรหมจรรย์หนึ่ง การเห็นอริยสัจหนึ่ง การกระทำนิพพานให้แจ้งหนึ่ง นี้เป็นอุดมมงคล จิตของผู้ใดอันโลกธรรมทั้งหลายถูกต้องแล้ว ย่อมไม่หวั่นไหวหนึ่ง ไม่เศร้าโศกหนึ่ง ปราศจากธุลีหนึ่ง เป็นจิตเกษมหนึ่ง นี้เป็นอุดมมงคล เทวดาและมนุษย์ทั้งหลายทำมงคลเช่นนี้แล้ว เป็นผู้ไม่ปราชัยข้าศึกทุกหมู่เหล่า ย่อมถึงความสวัสดีในที่ทุกสถานนี้เป็นอุดมมงคลของเทวดาและมนุษย์เหล่านั้น และนี่ก็คือคำว่ามงคลที่มีบันทึกไว้ในพระไตรปิฎกที่บัวบูชาขอน้อมนำมาฝากท่านผู้ฟังกันค่ะ ท่านผู้ฟังคะ ต้องเข้าใจบริบทสมัยโบราณ ยุคบ้านเมืองมีศึกสงครามก็ดี ผู้คนยังหวาดกลัวในเรื่องเร้นลับเหนือธรรมชาติ ที่ยุคนั้นยังไม่เข้าใจ ไหนจะกลัวพวกสัตว์ร้ายต่างๆอีก พระท่านในยุคนั้นก็เป็นส่วนหนึ่งของสังคม จะนิ่งเฉยก็กระไรอยู่ เช่นมีศึกสงครามท่านก็จะทำพวกของขลัง พวกผ้ายัน ตะกรุดแจกโดยไม่ทำเป็นพระเครื่องที่เป็นพิมพ์พระพุทธ ดังนั้นต้องดูที่เจตนาว่าต้องการอวดอุตริหรือไม่ มาถึงยุครัตนโกสินทร์อย่างสมเด็จโต ท่านทำพระสมเด็จก็แจกชาวบ้านที่ใส่บาตร ท่านกะบรรจุกรุที่บางขุนพรหมกับชัยโย แล้วสมัยก่อนไม่มีการเลี่ยมพระ ต้องใช้การมัดลวดเอาบ้าง หรืออมในปากบ้าง หรือเอาไปฝนใส่น้ำกิน ยุครัตนโกสินทร์ไล่มาจนถึงก่อนปี สองพันห้าร้อย บ้านเมืองก็อยู่ในยุคสงคราม ตลอดต้นสมัยก็กับพม่า ไล่มายุคล่าอาณานิคม จนถึงยุคสงครามโลก ประชาชนหวาดกลัวเสียขวัญ ก็ต้องหันหาที่พึ่งทางใจ พระท่านจะดูได้ก็ใช่ที่ บางช่วงรัฐบาลถึงกับขอให้วัดต่างๆ ช่วยทำพระเครื่องให้ประชาชน จะได้มีขวัญกำลังใจ หรือเอาไว้แจกทหารอย่างเช่น พระพุทธชินราชอินโดจีน สองพันสี่ร้อยแปดสิบห้า เป็นต้น พอหลังปี สองพันห้าร้อย พระเครื่องก็จะถูกจัดสร้างในวาระสำคัญ หรือช่วงที่มีภัยจากคอมมิวนิสต์ก็มีการจัดสร้างให้ทหารกันหลายรุ่นหลายวาระ บรรดาหน่วยราชการ วัด โรงพยาบาล สถานศึกษา ขออนุญาตจัดสร้าง เพื่อนำรายได้ไปใช้เพื่อการกุศลกันมากมาย ดังนั้นเราควรดูที่เจตนาของการสร้างพระเครื่องด้วยค่ะ โดยสรุปการสร้างพระเครื่องวัตถุมงคล แม้จะไม่ใช่เรื่องที่ถูกที่มีในทางพระพุทธศาสนา แต่ก็เป็นเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจของเราชาวพุทธ เพราะชาวพุทธหรือคนส่วนมากในยามวิกฤต บางครั้งก็ยังมีการหวั่นไหว ส่วนพระสงฆ์ที่จัดสร้างก็อยู่ที่ตัวท่านเป็นหลักค่ะ พระหลายรูปท่านก็มีเมตตาอนุญาตให้จัดสร้าง หรือร่วมจัดสร้างโดยที่ท่านไม่ได้สนใจยินดียินร้ายกับของพวกนี้เลย อย่างสมเด็จญาณหรือท่านเจ้าคุณนอเป็นต้น ส่วนพวกที่เป็นพุทธพาณิชย์แบบที่ทำกันเป็นร่ำเป็นสันอย่างทุกวันนี้ เป็นพวกที่แสวงหาลาภ พยายามอุปโลกโน่นนี่นั่น หาเรื่องราววาระที่จะสร้าง พ่อแม่ครูอาจารย์มรณภาพไปนาน ก็ยังเอาชื่อของท่านมาขายมาหากินไม่รู้จักจบจักสิ้น เป็นตัวที่ทำให้ท่านเสื่อมเสีย เป็นสิ่งที่ทำให้พุทธศาสนาเสื่อมเสีย ถ้าชาวพุทธมีจิตใจหนักแน่นมั่นคง เชื่อมั่นในพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์อย่างไม่หวั่นไหว และเชื่อในการกระทำและเหตุปัจจัยแล้ว คงไม่จำเป็นต้องมีการสร้างพระเครื่องหรือวัตถุมงคลใดๆ ยกเว้นในแง่ของศิลปะ แต่ในความเป็นจริงแล้ว ชาวพุทธจะมีสักกี่คนที่ทำได้ อีกอย่างคนเรามีอะไรให้ยึดเหนี่ยวแล้ว ส่งผลไม่ให้ทำชั่วหรือไปในทางที่ต่ำแล้ว ก็ยังดีกว่าไม่มีอะไรยึดเหนี่ยว เพราะคนเราปัญญาในทางธรรมไม่เท่ากันค่ะ พระพุทธเจ้าท่านก็ยังยอมรับกับคนแบบนี้ ประมาณว่าถึงจะไม่ได้อยู่ในขั้นดี แต่ถ้ามีอะไรให้ยึดแล้วเป็นคนดีได้ ก็ยังดีกว่าพวกที่ไม่เอาอะไรเลย เหมือนบัวหลายเหล่านั่นเองค่ะ หากการทำพระเครื่องเพื่อเป็นการสืบทอดพระศาสนา เจตนาในการสร้างท่านทำไว้ดีแล้ว ใครที่สติปัญญากำลังใจน้อย ความเพียรยังอ่อน ก็พึงเกาะวัตถุไปก่อน ใครที่สติปัญญามากกำลังใจดี ความเพียรแรงกล้า ก็วางวัตถุลงไป ใช้หัวใจอันเปี่ยมไปด้วยพระรัตนตรัยเป็นมงคลคุ้มครองตัวเรานั่นเองค่ะ ขอขอบพระคุณครูบาอาจารย์ แหล่งที่มาของข้อมูล และผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องทุกท่าน บัวบูชาขอนำเรื่องราวมาเผยแพร่ ส่งต่อการให้ทำเป็นทานให้กับกัลยาณมิตรทุกท่าน หวังเป็นอย่างยิ่งว่าท่านคงจะได้รับประโยชน์จากเรื่องนี้ หากผิดพลาดประการใด ก็ขออภัยไว้ณที่นี้ ขออนุโมทนาบุญท่านผู้ฟัง กัลยาณมิตรทุกท่านที่มีส่วนร่วมในการรับฟัง ขออำนาจคุณพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ จงบันดาลให้บุญกุศลที่ท่านได้เคยทำมา บังเกิดส่งผล ประสบพบเจอแต่ความดีมีแต่ความสุข คุณพระรักษาเทวดาคุ้มครอง ขอให้มีความเจริญในธรรมทุกคนทุกท่าน นิพพานังปัจจโยโหตุ สาธุ